สวัสดีครับ วันนี้ผม จะทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะฮะ ก็ค่อนข้างทั้งระบบนะ นี่เป็นน้ำมันเกียร์ที่ถ่ายมานะฮะ เห็นไหมมันก็ยังยังพอใส่อยู่อันนี้ประมาณ หกหมื่นโลนะ น้ำมันยังไม่ดำแสดงว่าคลัตช์ มันยังไม่มีปัญหานะถือว่ายังโอเคนะ ก็เปลี่ยนเหมือนที่ผมเคยเปลี่ยนนะ คือตอนแรกเอาน้ำมัน เกียร์ออกมาก่อนด้วยกันเนี่ย นะไขตรงนี้ออกมาแล้วก็ ถ่ายน้ำมันออกมาแล้วก็ ถอด แท้งมันออกมานะข้างใต้มันจะมีน็อตสิบเก้าตัวนะ นี่ผมใช้ไขควงไฟฟ้านะไม่งั้นโอ้ไขมือไม่ไหวนะ อันนี้มันก็ยังไม่ดำมากนะ ตัวนี้นะจะเป็นแม่เหล็ก นะมันก็จะมีแบบเศษเหล็กอะไร อาจจะเป็นแบบส่วนของเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่มันสึกหรอนะ แต่นี้ก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะรถจะสิบปีแล้วก็ถือว่าโอเคนะ แต่นี้ก็ จะสิบปีแล้วก็ทำครั้งหนึ่ง เดี๋ยวถอดมาล้างเดี๋ยวจะถ่ายกอง กองน้ำมันเกียร์ให้ดูนะฮะ เห็นไหมอันนี้เป็นกองน้ำมันเกียร์นะ เดี๋ยวมันจะมีน็อตอีกสามตัวนะ ผมคลายไว้แล้วเดี๋ยวเห็นไหมหนึ่ง สองสามนะ เดี๋ยวผมว่าไขออกมาแล้วก็เอาไปล้างนะ เพราะว่าถ้าเป็นของเทียมเนี่ยมันก็ห้าสี่ห้าร้อยนะ แต่ว่าผม ไม่อยากใช้ของเทียมไงถ้าของแท้ก็สองพันกว่าบาทนะก็เดี๋ยวถอดล้างเอานะฮะ แล้วเดี๋ยวมาประกอบคืนนะ นะเละเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมถอดออกมาก่อน ล้างแท้ง น้ำมันเกียร์แล้วก็ กรองน้ำมันเกียร์นะฮะ โดยการใช้น้ำมันเบนซิน เสร็จแล้วก็ตามด้วยแฟบนะเพื่อมันจะได้เกลี้ยงเลยนะครับเสร็จแล้วก็ เป่าแล้วก็ ตากแดดให้แห้งนะเอาให้ชัวร์เลยนะฮะเพราะถ้าไม่แห้งทีมันชื้นเนี่ยแล้ว มันไปโดนน้ำมันเกียร์เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันเกียร์มันจะ คุณภาพมันจะเสื่อมนะฮะ เมื่อ ล้างแท้งน้ำมันเกียร์แล้วก็ กรองน้ำมันเกียร์เรียบร้อยนะเราก็ทำการใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ เทสด้วยว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ ก็โดยการสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็รอไปเรื่อยๆนะฮะ คือถ้ามันไม่รั่วก็ใช้ได้นะฮะแล้วก็เวลาเติมน้ำมันก็ ดูที่ก้านนะฮะแล้วโดยเครื่องสตาร์ทตอนร้อนนะฮะ ต้องอยู่ระหว่าง ตรงตัวฮอตนะฮะ โอเคครับขอให้ช่วยมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ